ครับสวัสดีครับวันนี้ว่ามีโอกาสดีได้แวะมาที่สมุยบ้านและสวนนะครับนะจะไปเที่ยวข้างบนครับแต่ว่าคราวนี้มาทานมื้อเที่ยงกันที่นี่ก่อนครับก็เลยมาทำไก่หมุนกินกันนะก็มีไก่นะไก่ก็โลละ70 บาทครับที่นี่นะ นี่ตัวเกือบ2 โลนะแล้วก็พวกขมิ้นพวกนี้ก็ ขมิ้นพริกพวกนี้ก็10 บาทนะอย่างละ10 บาทนะ ก็เป็นสูตรอาหารพื้นบ้านครับเดี๋ยวคอยชมกันครับฮะโอเคครับ โอเคครับนะเราทำ เป็นเสียบไม้ไปเรียบร้อยไปรอย่างนะ เดี๋ยวไปย่างข้างล่างนะติดไฟไว้ตรงนู้นนะ เดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวก็เสร็จครับโอเคครับ มาแล้วครับ ย่างกันเลยครับ แป๊บเดียวก็สุกครับ เหลียงได้ที่แล้วสุกได้ที่แล้วครับนะ ลองชิมดูก่อนครับนะ สุกแล้วครับ สุกแล้วครับนะ
อยากกิน นม นมมมม มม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 
นะ เนื้อแน่นอร่อยครับเยี่ยม เนื้อแน่นอร่อยครับ นะ เชิญมารับประทานด้วยกันที่เกาะสมุยครับ สุดยอด